เปิดแอร์ด้วย เราขึ้นแป๊บ
อะไรอะทำ มันหนักมากเลยเหรอ อะไรอะโอ้โห ไปเรียน acting มาปะเนี่ย จบการแสดงที่ไหนอะละครอะไรอะ
หนักมากจริงๆเหรอแม่
จริงเหรอเล่นรัชดาลัยเธียเตอร์มาก หนัก
โอ้โห
โอ้โห
เอา ทำไมอย่างนั้นนะโอ้โหปวดไหล่เลยเหรอปวดไหล่เลยโอ้โห
ตรงไหนอะ ไหนไปไปไปเรียนมาใหม่ไปการแสดงไม่ไม่ผ่านอะคือมันไม่ผ่านอะ เดี๋ยวอ้าวแบกใหม่มันหนักตรงไหน เนี่ยโอ้โหทำท่ามาซะแบบ แบกอิฐแบกปูน อ่าอ่า อืม
กระเพกด้วยกระเพกด้วย
อ่ากระเพกมีอ่า
อืม
เนี่ยเรียนการแสดงมันไม่ผ่านอ่ะเนี่ย
ใครส่งมาหน้า
ใครส่งมาไม่เห็นโอ้ยนี่ไงคุณฝนทิพย์
ไม่ได้ส่งชื่อ ไม่ได้ส่งชื่อเราเลย
คุณฝนทิพย์มณฑลจลาด บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานี่ไงคุณฝนทิพย์ไงส่งอะไรมา อ่ะ รู้เลย
รู้เลย
นี่ไงมี คิว อาร์ code อยู่ตรงเนี้ย
คิว อาร์ code
ไหน
เนี่ย คิว อาร์ code ร้านอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยรู้เลย
มันไม่ใช่อย่างที่คิด
อืม
ทำไมทำไมถึงไม่ใช่
รู้ก็รู้ว่าอะไรวะ
ก็รู้เลยเนี่ยคือถ้าไม่ถ้าไม่กระดาษปริ้น
ก็
ก็เอ่อเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำงานหรือไม่ก็ตาปั๊มหรือไม่ก็ อะไรเนี่ย คุณฝนทิพย์แต่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของศิลปิน
อ
แล้วเขาเป็นคนที่แบบจะดูว่าอันนั้นอันนี้หมดหรือยัง
ืม อ
อื
ทำตัวเป็นเด็ก
ืม
ม
เสิร์ฟตลอดเวลาคือที่คือถ้าฉันเอ่อเป็นเอ่อ เอ่อถ้าดิฉันไปบริการเอ่อที่ร้านนั้น
อืม
เด็กคนนี้จะต้องได้ทิปจากดิฉันทุกครั้งด้วยรอยจูบ
เฮ้ย
ว่าเอาง่ายๆคือเขาจำอ่ะการจำลูกค้าคือสิ่งที่ดีนะ
รู้
อืม
ถูกไหม
ใช่แต่เนี้ยฉันฉันไม่ใช่ลูกค้าเขา แล้วเขายังจำฉันเนี่ยแสดงว่า
<laughs>
เขายังเป็นลูกค้าเราด้วย
ฉันเกิดมาคือมีบุญแท้ตั๊กแตนเกิดมาบีมีบุญแท้
เอาวางตรงนี้ก็ได้
อืมโอ้โหหนักโอ้โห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 หนัก
โอ้โหโอ้โห ขาแม่จะหักเอานั้นหนักขนาดนั้นนะ
หนักหนัก เอาพริกหอยแม่ใช่ป่ะ เอออันนี้ หอยออกมา
เอาเราลืมเรามีที่ตรงนี้อยู่อีก ลืมไงเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนออฟฟิศ
เปลี่ยนบ้านใหม่งงเหรอ เมื่อวาน
เปลี่ยนบ้านใหม่
เดี๋ยวเมื่อคืนเมื่อคืนรู้ไหมไอ้บัวไอ้ไอ้บัวมันเข้าบ้านมาดึกๆคนเดียวใช่ป่ะแล้วมันเข้ามามันเปิดประตู พี่รู้ไหมมันร้องไง โอ๊ยโต๊ะข้าวหาย
<laughs> หายเลยตกใจจริง
แล้วมันเปิดประตูแล้วแต่ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ก็นั่งขำกันแบบว่าแล้วไอ้บัวมันต้องตกใจแน่เลยแต่
จริง
โอ้โห แล้วได้ยินเสียงแว่วๆมาย้ายบ้านแล้วเหรอโอ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ ย
ย
แล้วทำท่าแบบว่า
โอ๊ ย
เต๋แล้วหลอกอ่ะ
ไม่หรอกเขาใช้เครื่องปริ้นอันนี้กันหมด
เอาเหรอ เอาเห
ใช
แล้ว
รอ
เดานะเดา
่
เหรอ แสดงว่าฉันโง่อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ไหมพี่ยาเนาะเนี่ยเวลาปริ้นมันจะขึ้นไอ้นี่เนี่ย
อ๋อ
คิว อาร์ code ของแฟด
ไม่คือแต่นะเข้าใจว่าคือปกติเขาจะส่งของไอ้พวกนี้มาใช่ป่ะแล้วมันจะขึ้นร้านไอ้เครื่องปริ้นอะไรแบบนี้ไง
เออ ไห น
ก็เข้าใจว่าอ๋อส่งแบบเดิมมาส่งกระดาษส่งไอ้ที่ปริ้นเครื่องปริ้นหรือว่าตาปั๊มอะไรพวกเนี้ย
อื ม หมวยพอดี
ว้ายหมอย หมอยไหม
ไม่
สองตัว
เฮ้ย
อุ้ย
รหัสรหัสจะถ่ายรูป
สามตัว
เขาไปซื้อมาจากไหนอะทำไมเราหาซื้อไม่ได้
สาม
อุ้ย
อะ
ตัว
มันใช่เลยแบบนี้เลย
อุ้ย
เฮ้ย
เนื้อผ้าใช่เลยอ่ะ
ไม่แล้วทำไมพวกแกไปหาซื้อให้แม่ยังไงซื้อไม่ได้แล้วทำไมแฟนคลับเขาซื้อได้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อย่าใส่มากนะเอง
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ทำไมแฟนคลับซื้อได้ทำไมพวกหนูไปหาซื้อไม่ได้
อุ๊ฟ
แม่ให้พวกหนูไปหาซื้อตั้งกี่รอบแล้วเนี่ยไปห้างมาตั้งกี่รอบแล้ว
ขอดูหน่อย ขอดู อุ้ยมันนุ่ม
อื
อุ้ยเดี๋ยวนะ
ม ยังไง เอ๊ะ มีอะไร
หน้ากล่องคุณฝนทิพย์ ผู้ส่งคุณฝนทิพย์ แต่ในนี้ รักและคิดถึงแม่แตนนะคะเลยส่งความคิดถึงมาให้ จากชลดาจรัสกุล
อุ
ลูก้สาว
ยลูกสาวเขา อุ้ย
แม่ส่งลูกสาวส่งความรักมา เฟซบุ๊ก ชลดาน้ำตาลสด
โอ
โอ้ย
้ย
มาก
อืม ตั้งชื่อลูก
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แบบ ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกเลยอ่ะคือเมื่อกี้อ่ะ คือชื่อเราก็เราก็รู้อยู่แล้วเป็นชื่อที่คุ้นเคยแล้วก็แบบนู่นนี่แล้วแต่มันมีความในใจหลายอย่างเนาะ
อุ้ยหมวยสวยอ่ะ
ชื่อที่คุ้นเคย ชื่อข้างในเป็นลูก สิ่งที่ส่งมา คือสิ่งที่เราตามหาอยู่แล้วทีมงานของแฟน
อืม
ยังหาซื้อไม่ได้
<laughs>
คือ
อืม
เราก็ไล่ล่าด้วยความที่หมวยเก่าหมวยมัน
อุ้ย
โอ
เก่า
้
มันนุ่ม
แล้วเนี่ย
ย
แต่คือเนี่ย
นุ่มไหมคะ
นุ่มนุ่ม นุ่ม
แล้วไซส์คือได้หมดเลยอ่ะ
เป็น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 ผ้าเป็นผ้าที่ก็ก็ก็ชอบกว่าอีกผ้าหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมีอีกผ้าหนึ่งที่ ที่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 มัน
ที่คอหักใช่ไหม
มันจะแน่นกว่านี้เออเออเออผ้าผ้าอีคออีคอหักอ่ะใช่
อืม
ซึ่งมันหายากมากหาซื้อยากมากแต่อันเนี้ยก็ถือว่าโอเคเลยนะแต่ว่า ก็อาจจะแบบว่าเออไม่มันมันคนมันคนละผ้ากับอีตัวคอหักอืม
อืม
อืม
แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคอะทดแทนทีดแทนได้
พอด
ในในช่วงที่แบบว่า
ขนาดตัวกำลังดีเลยเนาะ
เออแบบกลางพกพาอะไรอย่างเงี้ยพกพายัด
มีสองไซส์
โห
โอ้ย
หลากสีเลยเหรอ
แล้วซื้อมาให้สามสีเลยอ่ะมีน้ำตาลแดงมีน้ำตาล
ตาช็อกโกแลต
ดำมีน้ำตาลเอ๊ะ
หาจากไหนอะ
เนาะ
มีน้ำตาลครีม
หาจากไหนก่อนเก่งจังเลยอ่ะ อืม
โห
อุ้ย
ไม่เอาเอามา
นี่
เดี๋ยวเหม็น
โอ้ย
กินหวานไม่ได้หรอกเหม็น
อุ้ยมันนุ่ม
อืม
มันนุ่มแบบใช้ได้เลย
นี
โอ้ย
่ ขอบคุณนะคะขอบคุณครอบครัวน้ำตาลสด ขอบคุณพี่ฝนทิพย์ขอบคุณพี่กล้วยขอบคุณลูกชลดานะลูก
อืม
ไม่รู้จะพูดว่ายังไงคือแค่เห็นชื่อเอาจริงๆมันก็ดีใจอยู่แล้วอะแล้วพอเปิดมามันก็ว้าวกว่าสิ่งที่ว้าวกว่ามันไม่ใช่แค่สิ่งของแต่มันคือความใส่ใจ รายละเอียด มันคือความรัก ที่เราได้รับทั้งครอบครัวมันเป็นอะไรที่แบบโคตรมหัศจรรย์และโชคดีมากแต่ขอบคุณสำหรับความรักที่มีให้แตนนะคะครอบครัวน้ำตาลสดนะคะขอให้ทำอะไรก็เฮงๆปังๆเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังความเจริญทุกสิ่งทุกอย่างนะ ขอให้ได้รับความรักเหมือนที่ให้ความรักแต่มา กลับไปจากทุกๆคนที่พี่รักนะคะขอบคุณนะคะ
อื้อหือนุ่ม ชอบตรง